บอกเจียนี่ให้ตามผมได้ไหม ไม่ แต่โอ้ทักหาเจียนี่เลยก็ได้นะ เฮ้ ผมอยากจะจ้างคุณให้เข้ามาในห้องเสียง Discord แล้วตวาดใส่ผมสัก2 นาทีได้ไหม ก็ตามนั้นถ้าเขาตอบเดี๋ยวบอก
20 minutes later.
โอ้แม่เจ้าจีอันนี่ แม่เจ้าโว้ยนั่นจีอันนี่ เข้ามาที่ดิส <laughs> พระเจ้าช่วยแป๊บนึงขอเวลาผมครู่หนึ่งครู่เดียว ฮัลโหลชิบหายแป๊บนึงเสียงไม่เข้า โอเคได้ยินละ เริ่มใหม่ได้ไหม
เจ้าเลือกจะทักข้ามาในทวิตเตอร์หรืออาจบัญชาให้เริ่มบทสนทนาอันโฉดเขลาเพียงเพื่อจะประเทิงเหล่าผู้รับชมของเจ้าประหนึ่งว่าข้าคือเครื่องมือ นักพากย์ใดๆล้วนถูกจ้างเป็นรายชั่วโมงทราวิสขณะที่ rate ข้าคือ200 เหรียญหากครานี้เจ้าจ้างโดยกระชั้นทันควันเช่นนั้นโซฮุยจึงทบทวี400 เหรียญคือผลลัพธ์สำหรับพฤติกรรมแสนโสมมจากเจ้าได้เพียงนิมิตหมายเสียเถอะว่าเจ้าจะพบหนทางใจ อย่างไรเสียเจ้าควรบ่มเพาะฝีไม้อัลตราคิวใหม่เสียแต่ต้นอาวุธใดๆจงหัดสลับเสียบ้างทักษะของเจ้านั้นช่างน่าสาปแช่งสิ้นดี
รับชำระเป็นตั๋วอาหารไหม
ไปตายเสีย ท้ายนี้จงทำคลิปเกมซูเปอร์มาริโอซันชายเสียไอ้กรวก
โอเค